สวยน่ารักสดใสออร่าพุ่งค่ะ W Korea ค่ะ เผยให้เห็นนะคะโมเมนต์เบื้องหลังของโรเซ่ blackpink ค่ะ ขณะที่เธอนะคะถ่ายแบบให้กับทางนิตยสารค่ะ แน่นอนค่ะว่าฉบับนี้นะคะเป็นฉบับที่โรเซ่ blackpink ค่ะไปขึ้นปกด้วยนะคะ ก็ต้องบอกนะคะว่า โอ้โหขาวใสมากๆเลยเนาะดูกระจ่างใสออร่าพุ่งค่ะ ต้องบอกว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะสำหรับสาวน้อยคนนี้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องการโพสท่าค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย <laughs> นะมีท่าโพสใหม่ๆมาให้เห็นอยู่เรื่อยเลยนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะเขาเดมาเป็นนางแบบนะวงนี้นะคะ ขึ้นปกกันทุกเดือนเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเซตต่างๆนะคะที่แอดก็ไปแคปมาให้ดูนะคะ มีทั้งเซตที่มีการนะคะ ยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ <laughs> เห็นแบบนี้นะอยากจะเอาผ้านะไปช่วยคลุมมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเซตนะที่โรเซ่นอนอยู่บนโซฟาด้วยนะคะ โอ้สวยหลายรูปเลยค่ะ ก็เอามาแจ้งตรงนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะโพสต์นะคะ คลิปคลิปนี้เนี่ยลงในช่อง YouTube นะของทาง W Korea เหมือนกันค่ะ เพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อราวๆประมาณ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ยอดวิวก็ตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่าแล้วนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากจะดูคลิปที่เป็นเบื้องหลังแบบเต็มๆนะคะ ก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดให้นะคะ ก็ไปดูนะคะความน่ารักสดใสของโรเซ่ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า